สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งนะครับกับ Channel ธนพัฒน์อุลต้านะครับ vlog ในวันนี้นะครับก็จะเป็นชีวิตประจำวัน หนึ่ง วันของเด็กเชียงใหม่ที่มาในกรุงเทพนะครับ จะเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับงั้นก็เริ่มกันเลยครับ
A few moments later. A few minutes later. Three days later. Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับก็ได้ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าจะเริ่มหาอะไรกินแล้วเพราะตอนนี้ก็จะแปดโมงครึ่งแล้วครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยก็เริ่มหิวละเดี๋ยว จะไปดูตอนผมกินข้าวกันนะครับ เกิดเรื่องแล้ว มัวแต่มัวแต่ออกกำลังกายอะลืมเลยว่านมหมด ต้องวิ่งไปซื้อเซเว่นแล้วเนี่ย โอ้ยตายโอ้ยจะสายอันเนี้ย เฮ้ย เอาเรียนครับ ตอนนี้นะครับได้ซื้อนมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แต่ตอนนี้ก็จะกลับไปห้องเราละ จะกลับจะได้กินข้าวเช้าสักที <sighs> เช้ามาก็มีประเด็นเลย ตอนนี้นะครับแปดโมงสามสิบห้านะครับ ก็เป็นได้กินข้าวจริงๆตอนแรกเราคิดว่าจะได้กินแปดโมงครึ่งนะครับ นี่เลย เอานี่ก็พอละ เอานี่กับนมเนี่ย
A few moments later.
ตอนนี้นะครับเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เหลือแค่รอเวลาที่จะได้ถึงเวลานัดกับเพื่อนๆนะครับ ที่จะไปเดอะมอลล์นะครับ เรียบร้อย นี่ เรียบร้อย ตอนนี้นะครับก็ สิบเอ็ดโมงสี่สิบแล้วครับ ก็ตอนนี้ลงมาเจอเพื่อนๆแล้วครับ นี่แต่ละตัว เฮ้ย อะไร นี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยโหคนที่ เยอะเท่าไหร่ นี่นะครับ เอ่อการกัด
ดูยูเสื้อกันยาวเลย
ทักทายทักทายดิทักทายกล้องหน่อย เอ้ย
กล้วยกล้วยกล้วย
อ๋อ ใครอยากได้ ใครอยาก เอ่อ ได้ว้าวมันนะ เดี๋ยวผมติดลิงก์ เดี๋ยวผมติด ไอ จี ไว้ให้มันนะครับ โป๊ะ อ่ะ
ติดเลยไอ้ตัว ไม่มีหรอก
อ๋อ มันไม่ค่อยเล่น
เล่นอยู่อ่ะไม่ไม่ไม่โพสอ่ะเดี๋ยวไปโพสให้ โพสเดี๋ยว เดี๋ยวโพสให้คนหนึ่ง
ส่วนสองคนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็ฟุกกับฟุกนะครับ นี่ทักทายคนดูหน่อย สวัสดีครับ วัยรุ่น
ไปรุ่นโมกาว
<laughs>
ไปโยมผู้ชายเอง
มา ครับ ก็เป้าหมายในการมาเดินเดอะมอลล์รอบนี้ของเรานะครับ ก็คือจะซื้อเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวจะได้เสื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเดินทางถึงเดอะมอลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะได้เวลาออกตามล่าเสื้อผ้ากันเลยนะครับ
One eternity later.
ตอนนี้ยังหาร้านที่ถูกใจไม่ค่อยได้เลย คิดว่าน่าจะต้องเดินอีกพักหนึ่ง ส่วนใหญ่ที่เจอมันเป็นแนวสปอร์ตอะจริงๆแล้วอยากได้แบบกางเกงขายาว สีสีสักเอาแบบสีเรียบๆก็คงจะโอเคมั้ง มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย เจอที่แรกละ เรียบร้อยครับถึงโซนแรกแล้วนะครับ นี่เลย ตอนนี้ครับได้อยู่ที่ร้าน เอช แอนด์ เอ็ม ครับ ตอนนี้ว่าน่าจะร้านนี้น่าจะมีนะ เพราะส่วนใหญ่ก็มีเยอะอยู่แล้ว เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ย ครับ ขายาว เอช แอนด์ เอ็ม ครับตอนนี้นะเราก็ได้กลับมาที่ที่พักของเราแล้วนะครับ กับนี่เลยนะครับสิ่งของที่พวกเราได้ซื้อมาในวันนี้นะครับ ก็เสื้อผ้าก็ความเสียหายในวันนี้ที่พวกเราโดนก็จะมีนี่ รองเท้าครับราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ว่าตอนมันเป็นโปรโมชั่นที่จะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาเดียวกันก็เลย ได้ เอ่อกางเกงยีนตัวนี้มาด้วย นี่ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันก็เลยเจ้าฟรี ก็นอกจากนี้ก็ได้ นี่มาด้วย นี่ สร้อยคอสวยมาก สวยมากตัวนี้สร้อยคอสร้อยนี้ก็เส้นนี้ก็จะราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็เหมือนเมื่อกี้ซื้อหนึ่งก็จะได้แถมอีกหนึ่ง นี่เลย อย่างสวย ครับก็ รวมแล้วราคาเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ อยู่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับก็แต่ว่าเราได้สี่อย่างเลยก็ได้รองเท้าหนึ่งกางเกงหนึ่งแล้วก็สร้อยอีกสองอ่ะ นี่ โอเคก็ จบแล้วนะครับกับ vlog ในวันนี้ของผมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ใน vlog หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ